สวัสดีครับ วันนี้จะขอแนะนำ Gmail by Google นะครับ ถ้าหากคุณยังไม่มี Gmail Account ก็อยากขอให้แนะนำให้ทดลองสมัคร Gmail Account นะครับ สมัครไม่ยากนะครับ หลังจากคุณได้ Gmail Account แล้วนะครับ หน้าตาของ Gmail Account จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูเรียบง่ายนะครับ ใน Gmail เนี่ยมีแอปพลิเคชันให้เยอะนะฮะ มีทั้ง Calendar Document Photo Site Site นี่ทำเว็บไซต์เลยนะครับ Search แล้วก็ยังมี Gmail Reader มีอะไรเยอะแยะนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะแนะนำวันนี้นะฮะ เพราะเป็นประโยชน์อย่างมากก็คือ Document นะครับ ใน Document เนี่ยนะครับ เราสามารถสร้างเอกสารนะครับ ถ้าสมมุติผมจะสร้างเอกสาร ผมสามารถสร้างเอกสารที่เป็น Document Presentation Spreadsheet Form Form นี่ทำ Survey ได้เลยนะครับทำ Drawing ทำ Table ทำ Collection ก็ได้นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติผมสร้าง Document อันหนึ่งนะฮะ Document ก็คือพวก Word Document นะครับ พิมพ์ได้เหมือนปกตินะครับ พิมพ์ Word นะใส่รูปใส่อะไรได้นะครับ เหมือน Word Processor ตัวหนึ่งนะครับ เหมือน Microsoft Word เราตั้งชื่อหน่อยครับ Test นะครับ ที่ดีกว่านั้นก็คือเราสามารถแชร์ Document ตัวนี้นะฮะให้คนอื่นได้นะครับ สมมติผมแชร์ให้กับ นะครับ เป็นต้นนะเขาก็จะได้ notification แล้วค่ะสามารถเข้ามา edit ได้นะครับ เราสามารถเซตสิทธิ์ให้เขา edit หรือ comment ได้อย่างเดียว หรือดูนะฮะดูอย่างเดียว comment ได้แล้วก็ edit ได้ ในกรณีให้เขา edit ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ save ไปนะฮะแล้วก็ done จากนั้นนะฮะเพื่อนเรานะฮะก็จะได้รับ notify mail ว่ามีคนแชร์เอกสารนะครับ เอกสารนี้เวลาเราพิมพ์ไปแล้วนะฮะไม่ต้องเซฟนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้ามีคำว่า on change save แปลว่าเอกสารได้รับการเซฟแล้ว ถ้าเราพิมพ์ใหม่นะ ถ้าเราพิมพ์เพิ่มเติมนะครับ จะเห็นว่ามันกำลังพิมพ์ว่า saving นะฮะ สักพักหนึ่งนะครับ มันก็บอก on document save แปลว่า save อัตโนมัติ save เสร็จ ปกติผมจะเปิดทิ้งไว้ในคอมพิวเตอร์ของผมนะที่ทำงาน แล้วก็พิมพ์เรื่องที่ผมอยากจะจดจำกลับมาถึงบ้านทำงานต่อได้ครับ เพราะว่ามันกลับมาที่บ้านด้วยอยู่ที่ทำงานก็อยู่ได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูที่ คนที่เราแชร์ไปนะครับ ว่าเขาได้รับเมลยังไงบ้างนะ ผมแชร์มาที่ Account ผมที่ Yahoo นะฮะ จะเห็นว่า จะเห็นว่าผมได้รับ notify ว่า มีเอกสารนะฮะชื่อ test นะฮะถ้าผมคลิกเข้าไปนะฮะ ผมก็จะสามารถเข้าไปใช้ได้โดยถึงผมไม่ได้เป็นสมาชิกของ Google นะฮะก็สามารถเช็คเข้าไป แก้ไขได้เข้าไปใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็น collaboration ที่ดีนะครับ สมมุติเราต้องทำเอกสารที่หลายๆคนช่วยกันคอมเมนต์หรือช่วยกันเขียนนะครับ หรือรายงานการประชุมเงี้ยฮะ ใช้อันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับ นอกจาก Document ที่จะเป็น Word แล้วนะครับ เรายังสามารถสร้าง Document ที่เป็น Excel ได้นะครับ นะฮะเป็น Spreadsheet นะฮะ ครับ แล้วก็แชร์ได้เหมือนกันนะฮะ ก็ขอจบการสาธิตไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ